ทศพิธราชธรรม หลักธรรม10 ประการของพระราชาที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ ธรรมข้อที่ 3 บริจาค บริจาคคือการเสียสละความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม อาจจะเป็นครอบครัว หน่วยงาน หรือเพื่อนร่วมงานของเราก็ได้ การเสียสละถือเป็นการลดความเห็นแก่ตัว ซึ่งล้วนมีส่วนช่วยให้สังคมดีขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นแบบอย่างในการเสียสละพระองค์ และทรงงานหนักเพื่อประชาชน พระเสโทที่หลั่งไหล เปรียบได้กับน้ำพระทัยที่พระราชทานต่อประสบนิกรที่ไม่มีวันเหือดหาย สมควรที่ประชาชนชาวไทย จะถือเป็นแรงบันดาลใจในการดำรงชีวิต เพื่อสร้างสังคมที่ดีงามและเป็นสุข ทุกหยาดเหงื่อเพื่อประโยชน์สุขปวงประชา ขอเชิญชวนชาวไทยร่วมถวายความจงรักภักดี ด้วยการประพฤติตามทศพิธราชธรรม หลักธรรม10 ประการของพระราชา ที่ปวงประชาน้อมนำมาปฏิบัติได้ เป็นหลักในการทำความดีตามรอยเบื้องยุคลบาทด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า กลุ่มบริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน